ทุกคนคะ เบิ่งผลงานของหมูป่าอีกด้วยค่ะ ครั้งนี้หมูป่าเข้ามาทั้งหน้าบ้านนะคะ เพราะว่าหลังบ้านพ่อใหญ่แล้วเอาไม้ไปทับไว้แล้วนะคะ บัดนี้เข้าทางหน้าบ้าน มาเบิ่งฝั่งทางนี้ค่ะ ฝั่งทางนี้ เบิ่งดูค่ะ ต้นดอกไม้อยู่นี่ หายเกลี้ยงหมดเลย ชิมหมากแอปเปิลก่อน หมูป่าเข้าทางหน้าบ้านแน่นอนเลยค่ะครั้งนี้ พ่อใหญ่เฮ็ดคอกไก่ ไก่น้อย ลาวซื้อไก่มาใหม่ สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆคนนะคะ พ้อกันอีกแล้วค่ะกับข้อยมาดามบ้านนอก Life in Sweden ค่ะ วันนี้พาทุกคนเข้าป่าอีกนะคะ พ่อใหญ่ฝรั่งลาวบอกว่าไปหาเลาะเบิ่งเห็ดมันปูมาให้จักหน่อยแหน่ว่าซั่นค่ะทุกคน ลาวน่ะสิเฮ็ดน้ำซอสว่าซั่นค่ะ ก็เลยสิไปเลาะเบิ่งนะคะว่าสิได้หรือเปล่า ไปค่ะทุกคน เราไปเลาะหาเห็ดมันปูมาให้พ่อใหญ่ฝรั่งนำกันนะคะ อันนี้คือเห็ดผึ้งตับเต่าเด้อค่ะทุกคน พุ้นน่ะค่ะ อุ้ย น่ารักแท้ ตะปอตะแปะอยู่ พุ้นน่ะค่ะ ป๊าด ตรงนี้ก็มี อันนี้เห็ดผึ้งตับเต่าค่ะ นี่ก็แซ่บนะคะ ดังยำก๊อดก๊อดก๊อดนะคะ นี่ เบิ่งค่ะ เฮ้ย สวยๆ เลย น่ารักแท้ พุ้นน่ะค่ะ น้อยๆ เอาปอแอแปะเยอะ เก็บค่ะ เก็บ นี่ค่ะ มันจะเป็นเห็ดผึ้งตับเต่า เบิ่งดูค่ะทุกคน เบิ่งดูค่ะ เป็นตาแซ่บบ่ เบิ่งค่ะ เบิ่งดูค่ะ นี่ โอ้ย ดอกน้อยๆ ก็มี เบิ่งนะคะ เบิ่งขาด้วยล่ะค่ะ แบบนี้ล่ะแกงแซ่บ นี่ค่ะ เห็ดผึ้งตับเต่า โอ้ย เบิ่งค่ะ ลืมใส่ฮอดถุงมือ รสชาติเห็ดผึ้ง อันนี้คือเห็ดผึ้งบ้านเฮานั่นล่ะค่ะ อันนั้นทรงแก่แล้วบ่เอา อันนี้ก็ทรงแก่ เอ้ย นะคะทุกคน มันดูค่ะ เห็ดผึ้งตับเต่า ดอกมันจะบ่ใหญ่ดอกค่ะ นี่แหละค่ะ เดิ่นเดียวหม่องนี้นะคะนี่ เขาเอิ้นเห็ดเผิ้งตับเต่านะคะ รสชาติมันจะคล้ายๆ เห็ดเผิ้งบ้านเฮาเลยล่ะค่ะ เบิ่งดูค่ะ รังผึ้ง อันนี้ก็แซ่บคือกันนะคะ ขายำกรุบกริบกรุบกริบเลยล่ะค่ะนี่ หม่องเดียวได้หม้อหนึ่งเลยล่ะค่ะนี่ มีแต่ดอกพอดี น่ารัก น่ารัก โอ้ย มื้อนี้พ่อใหญ่บอกว่า หาเห็ดมันปูมาเฮ็ดน้ำซอสว่าซั่น ข้อยก็ได้เก็บเห็ดผึ้งหวาน เออ ข้อยก็ได้เก็บเห็ดผึ้งตับเต่าซะ ไปค่ะ เฮาไปต่อ ไปหาเห็ดมันปูให้พ่อใหญ่ฝรั่ง หาเห็ดมันปูทันได้จักดอกอยู่ค่ะ พ่อใหญ่โทรมาบอกว่ากลับซะ หาบ่ได้ก็บ่ต้องเอาดอกว่าซั่นค่ะทุกคน เห็ดมันปู เพราะว่าลาวน่ะสิไปตรวจเบิ่งบ้านที่เขามาเช่านะคะ เจ้าของบ้านให้ลาวรับผิดชอบนะคะ ลาวสิไปจากเดี๋ยวนี้ว่าซั่น ข้อยก็เลยสิได้กลับก่อน แต่ว่าก็ได้เห็ดเผิ้งตับเต่ากับเห็ดผึ้งหวานแน่แล้วล่ะ บ้านหลังที่ลาวสิไปตรวจนั่น เป็นบ้านเช่าของคนที่อยู่พู้นทางสโกเน่พู้นนะคะ เขาให้คนเช่าในช่วงซัมเมอร์นะคะ แล้วเพิ่นก็เลยจ้างลาวไปดูแล บัดนี้เขาน่ะสิย้ายกลับบ้าน ย้ายออกแล้ว ลาวจะต้องไปเช็คว่ามีหยังเสียหายบ่ มีหยังอยู่ครบบ่ อิหยังประมาณนี้ล่ะค่ะ ลาวเลยโทรมาบอกข้อย ว่ากลับบ้านซะว่าซั่น บ่ได้ก็บ่ต้องเอาดอกว่าซั่นว่า ข้อยก็เลยสิกลับนะคะ แต่ว่าข้อยเห็นเห็ดอีหยังบุ เบิ่ง ข้อยเคลียร์เบิ่งก่อน เห็ดดินล่ะค่ะ ข้อยยังบ่ทันได้ย่างออกไปไกลเด้อค่ะเนี่ย ยังอยู่เลาะๆ หลังบ้านอยู่ ประมาณ 500 เมตรนี่แหละค่ะ ปะค่ะ ซั้นเฮากลับบ้าน นี่แหละค่ะ มื้อนี้ได้เห็ดผึ้งหวานสามสี่ดอก แล้วก็ได้เห็ดผึ้งตับเต่า แล้วก็ได้เห็ดขอนสนน้ำผึ้งนะคะทุกคน ได้แค่นี้ก็ได้กินหลายมื้อแล้วล่ะนะคะ ไปค่ะทุกคน กลับบ้าน ไปคุยกันอยู่บ้านต่อนะคะ ทั้งมื้อนี้เจ็บหัวเข่าพร้อมนะคะ ตั้งแต่ล้มตอนไปเก็บบลูเบอร์รี่พุ้นล่ะค่ะ มื่นขอนไม้ เพราะว่าไปเก็บตอนช่วงฝนตก เลยปวดหัวเข่าแฮง แหล่ซ้ำ แหล่เอ็นๆ อยู่ <laughs> ไปคุยกันที่บ้านนะคะ